I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would, I would.
หลังจากการพบเจอกับคุณพ่อและคุณแม่ของเจ้านายสาว รินลดารู้สึกตื้นตัน ความปลื้มปิติล้นทะลักหัวใจ ยังรู้สึกเหมือนเป็นความฝัน เธอจึงปล่อยให้คนรักได้มีโอกาสใช้เวลากับครอบครัว กระชับความสัมพันธ์ และปรับความเข้าใจกับคนเป็นแม่อย่างเต็มที่ นอกจากนี้เธอยังมีโอกาสแวะเข้าไปร่วมทานอาหารกับครอบครัวของคนรักบ่อยมากขึ้น บางครั้งก็เป็นคนแสดงฝีมือการทำอาหารให้ทุกคนได้ทานกัน และดูเหมือนทุกคนจะตกหลุมรักเธอกันไปหมด เพราะเชฟสาวทำอาหารเก่ง ฝีมือก็ไม่ธรรมดา นอกจากนี้เธอยังสวย น่ารัก นอบน้อม เป็นเด็กดี เป็นธรรมชาติที่ไม่ปรุงแต่งตัวตนของตัวเอง มันเลยทำให้ทุกคนอยู่ใกล้แล้วมีความสุข แต่รินลดาก็ขอห่างจากบอสสาวสักพัก เพื่อใช้เวลาและสมาธิในการรังสรรค์เมนูสุดท้ายตามที่อีกฝ่ายบอก ส่วนทางด้านวีริน เธอก็เข้าใจ และปล่อยให้คนรักได้มีเวลาอยู่ตามลำพัง ตามที่อีกฝ่ายร้องขอ ในระหว่างนั้น เธอก็ไปจัดการตรวจเช็คโปรเจกต์ที่เธอได้เริ่มทำเอาไว้ ก่อนที่จะหลอกล่อให้เชฟสาวยินยอมมาเป็นที่ปรึกษาในโครงการนี้ สถานที่ที่เธอได้เตรียมก่อสร้างเอาไว้ ตอนนี้ทุกอย่างได้เสร็จสิ้น รอแค่เธอมาตรวจสอบเป็นครั้งสุดท้ายเท่านั้น รองประธานสาวเดินสำรวจสถานที่ที่เธอได้ออกแบบเพื่อคนที่เธอรักอย่างมีความสุข มันเหมาะสมกับอาชีพและสิ่งที่เชฟสาวทำอยู่ในตอนนี้ บรรยากาศเป็นส่วนตัว เหมาะกับทุกคนที่ต้องการหาเวลามานั่งรีแลกซ์ในวันสบายๆ หรือหลังเลิกงาน เพื่อพักให้หายจากความเหนื่อยล้า บรรยากาศโดยรอบก็ขอรับรองเลยว่ากินขาด โดนใจทุกคนที่ได้เข้ามาใช้บริการแน่ๆ เพราะแฝงไปด้วยความร่มรื่นของหมู่แมกไม้ และความโรแมนติก มีมุมสวยๆให้ได้นั่งชิล ถ่ายรูปสวยๆอีกด้วย ถ้ามานั่งทานอาหารที่นี่ รับรองได้เลยว่า ชิลมากๆ ทุกอย่างตกแต่งอย่างทันสมัย และมีสไตล์ที่ผสมผสานระหว่างไทยกับยุโรป โดยเลือกใช้วัสดุตกแต่งร้าน เน้นความเป็นธรรมชาติจากวัสดุต่างๆ วีรินเหม่อมองออกไปทางด้านนอกของร้านด้วยใบหน้าที่อิ่มเอม แววตาของคนมีความรักดูเป็นประกาย เธอนึกถึงใบหน้าของเชฟสาว ที่เวลามองมายังเธอ มันมีแต่ความรัก ความอบอุ่น ความจริงใจที่ส่งมาให้ เธอเลยอยากทำสิ่งนี้ให้กับคนรัก เพื่อเป็นการตอบแทน และอยากให้สถานที่แห่งนี้ เป็นจุดศูนย์รวมของความอร่อย ความเป็นธรรมชาติที่สดใหม่ ความหวาน ความรัก และความอบอุ่นจากพวกเธอทั้งสอง ที่ถ่ายทอดออกมาเป็นอาหารคาวหวาน หลากหลายเมนู ซึ่งผ่านการคิดค้น ออกแบบโดยพวกเธอทั้งสอง ก่อนที่จะผ่านการรังสรรค์หน้าตาของเมนูนั้นๆ ให้ออกมาสวย สดใส สีสันน่าทานจากคนรักของเธอ สไตล์อาหารของที่นี่ที่เธอ plan เอาไว้ก็คือ การผสมผสานระหว่างอาหารไทยกับอาหารยุโรป ด้วยวิธีการปรุงแต่งอย่างพิถีพิถัน โดยเลือกใช้วัตถุดิบและเครื่องปรุงของไทยแท้ๆ มาสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆที่ไม่ซ้ำใคร นำมาปรุงใหม่ในสไตล์อาหารยุโรป จนเกิดเป็นจานอาหารพิเศษที่ทั้งแปลกใหม่ และน่ารับประทานนั่นเอง ตามสไตล์ที่พวกเธอทั้งสองคนชอบ เธอทำเซอร์ไพรส์แฟนสาวด้วยการเปิดร้านอาหารที่ใช้ชื่อว่า ร้านอาหารเพียงเรา Just Us มันเป็นร้านอาหารที่เธอสร้างขึ้นมาโดยเฉพาะให้กับคนรัก ส่วนเชฟสาวจะตัดสินใจมาเป็นเชฟประจำของทางร้าน หรือจะมาทำแค่ช่วงวันหยุด เธอก็จะให้อีกฝ่ายตัดสินใจเลือกเอง นอกจากนี้ วีรินยังชวนคุณพ่อและน้องชายของเธอ ไปเยี่ยมที่บ้านไร่ของแมวน้อย โดยที่ไม่บอกให้อีกฝ่ายทราบ เพราะอยากจะไปทำทุกอย่างให้ถูกต้องและเป็นทางการ เพื่อยืนยันกับทางญาติผู้ใหญ่ของคนรักว่า ครอบครัวของเธอก็พร้อมที่จะสนับสนุนความรักของพวกเธอทั้งสองเช่นกัน ส่วนคุณแม่ของเธอนั้นไม่ได้ไปด้วย เพราะวีรินอยากจะให้ท่านได้มีเวลาปรับตัวกับเรื่องนี้ แต่เธอก็แจ้งให้คุณแม่ทราบ ซึ่งท่านก็อวยพรขอให้เธอสมหวังในสิ่งที่ปรารถนา เมื่อไปถึงบ้านไร่ของแมวน้อย เจ้าของบ้านดูจะตื่นเต้น และให้การต้อนรับครอบครัวเธอเป็นอย่างดี ทุกคนต่างร่วมทานอาหารที่เจ้าของบ้านได้เตรียมเอาไว้ต้อนรับกันอย่างเอร็ดอร่อย หัวเราะพูดคุยกันอย่างถูกคอ เพราะท่านประธานก็เป็นคนที่เข้ากับทุกคนได้ง่าย ไม่ถือตัวหรือถือตำแหน่งอะไร ท่านจะทำตัวง่ายๆ สบายๆ นอกเวลางาน เหมือนกับลูกชายและลูกสาวของท่านเช่นกัน การเจรจาขออนุญาตจับจองแมวน้อยจากผู้ใหญ่ของบอสสาวก็เป็นไปด้วยดี เพราะคุณปู่และคุณย่าดูจะพอใจและดีใจ ที่วีรินพิสูจน์ให้เห็นว่าเธอมีความจริงใจและรักหลานสาวของท่านจริงๆ นอกเหนือจากการมาพูดคุยเรื่องของเธอกับเชฟสาวแล้ว บอสสาวยังมาเจรจาขอเป็นลูกค้าประจำในการซื้อวัตถุดิบสดใหม่จากไร่ของที่นี่อีกด้วย เพื่อที่จะได้มีผักออร์แกนิกสดใหม่ นำไปปรุงแต่งรังสรรค์เมนูอาหารที่เธอปกปิดเป็นความลับมานาน และไม่ให้อีกฝ่ายทราบเรื่องนี้มาก่อน มันเป็นร้านอาหารที่เธออยากให้กลิ่นอายความรักของเธอกับรินลดา คุกรุ่น และอบอวลไปด้วยความสุขที่เป็นธรรมชาติ เรียบง่าย สุขภาพดี และเป็นธรรมชาติ เหมือนดังที่เชฟสาวเคยบอกว่า เมื่อคุณนึกถึงคำว่าออร์แกนิก มันก็จะมีความหมายเหมือนกันกับสุขภาพดี เรียบง่าย และธรรมชาติ ดังนั้นเมื่อคุณคิดถึงความสัมพันธ์แบบออร์แกนิก หรือเรื่องรักๆใคร่ๆ คุณจะผสมผสานทั้งสามเข้าด้วยกันอย่างเป็นธรรมชาติ วีรินตัดสินใจเล่าเรื่องที่เธอจะเปิดร้านอาหารร่วมกับรินลดาให้ผู้ใหญ่ทราบ นั่นก็ยิ่งทำให้ทุกคนต่างชื่นชมและยินดีกับเธอไปด้วย เพราะนอกจากจะรักกันแล้ว ยังส่งเสริมและสนับสนุนกันให้เติบโตในด้านอื่นไปอีกด้วย เมื่อการพบปะของญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายผ่านไปถึงสองอาทิตย์ บอสสาวยังคงไม่ได้รับการติดต่อกลับจากแมวน้อยของเธอเลย เพราะอีกฝ่ายยังคงเงียบ เธอทนคิดถึงไม่ไหว เลยตัดสินใจเขียนข้อความ แนบไปกับกล่องดอกกุหลาบสีแดงเข้มช่อโต เพื่อส่งไปให้แมวน้อยของเธอที่คอนโด โดยใจความเขียนเอาไว้ว่า รินลดาที่รัก ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะมีโอกาสได้มาพบเจอคู่ชีวิตของฉัน แต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ฉันต้องมาเจอกับเธอ โดยในเย็นวันหนึ่ง ในขณะที่ฉันกำลังนั่งรถกลับบ้าน วันนั้นมันเป็นวันที่ฉันเหนื่อยล้าและเพลียสุดๆ จากการประชุมการเลือกรองประธานคนใหม่ของบริษัท ในขณะที่รถจอดติดไฟแดง พลันสายตาของฉันก็ไปสะดุดกับภาพของหญิงสาวคนหนึ่ง ที่มีหน้าตาเป็นเอกลักษณ์ สวย มีเสน่ห์ ดึงดูดสายตาเอามากๆ เธอคนนี้ยืนเด่นท่ามกลางผู้คน ที่กำลังยืนอยู่ริมถนน ตรงข้างทางม้าลาย ฉันไม่อาจจะละสายตาจากหญิงสาวคนนี้ได้เลย เพราะเธอคนนั้นสวยสะกดสายตาฉันมาก ยิ่งพอมารู้จักว่าเธอคนนั้นทำงานเป็นเชฟที่โรงแรมของฉัน นั่นยิ่งทำให้ฉันตื่นเต้น อยากรู้จักตัวตนของหญิงสาวคนนั้นจริงๆ มันเหมือนพรหมลิขิตทำให้ฉันได้มีโอกาสรู้จักตัวตนของเธอคนนั้น และได้ใกล้ชิดมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ฉันต้องคิดวางแผนหาทาง เพื่อให้ได้อยู่ใกล้กับเธอคนนี้มากขึ้น และเมื่อได้ทำงานด้วย ได้สัมผัสตัวตนของเธอคนนี้ ยิ่งทำให้ฉันหลงรัก หลงไหลในตัวตนของเธอ ซึ่งนอกเหนือจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว รูปลักษณ์ภายในของเธอ ยิ่งทำให้ฉันอยากอยู่ใกล้ อยากครอบครอง อยากปกป้อง อยากเป็นเจ้าของ ความรัก ความอบอุ่นที่หญิงสาวคนนี้มอบให้ฉัน รสสัมผัสจากตัวเธอ กลิ่นหอมของเรือนกาย การโอบกอดของเธอ ยิ่งทำให้ฉันรักเธอจนหมดหัวใจ รักแบบไม่มีเงื่อนไข อยากอยู่เคียงข้างตลอดเวลา เวลาที่ฉันมีปัญหา เธอคนนี้ก็จะคอยอยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจ ส่งรอยยิ้มที่จริงใจ อบอุ่นและอ่อนโยนมาให้เสมอ เธอเป็นคนที่ไม่เรียกร้องอะไร เข้าใจฉันตลอดเวลา และเป็นคนที่กล้าแสดงออกในเวลาที่จำเป็น โดยเฉพาะเวลาแสดงความรักในยามค่ำคืน แต่ในเวลาปกติ เธอก็จะขี้อาย ซึ่งมันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่ง ที่เธอทำให้ฉันหลงรักจนถอนตัวไม่ขึ้น ความรู้สึกตอนนี้ ฉันคิดถึงเธอคนนั้นจังเลย เธอจะเป็นอย่างไรบ้างนะ คิดถึงรสสัมผัสนุ่มๆของเธอ เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม คิดถึงอ้อมกอดอันอบอุ่นในยามค่ำคืน คิดถึงการสัมผัสจากมือเรียวนุ่มของเธอ ตอนนี้อยากเจอหน้าที่สุดรู้ไหมคะ แม่แมวน้อยของฉัน ลงท้ายรักที่สุดจากสุดที่รักของแมวน้อย รินลดาเปิดดูพัสดุที่ส่งมาให้ เธอถึงกับยิ้มกว้างออกมา เมื่อรู้ว่าเป็นของใคร เชฟสาวนั่งอ่านข้อความที่อีกฝ่ายเขียนมาหา แค่เริ่มต้น น้ำตาก็คลอเบ้า จนทำให้มองไม่เห็นตัวหนังสือ เมื่ออ่านไปเรื่อยๆ น้ำตาก็ไหลอาบสองแก้มด้วยความปลื้มปิติ บอสสาวแอบชอบเธอมาตั้งแต่แรกเลยเหรอเนี่ย มิน่าล่ะ ถึงหาทางที่จะเข้าใกล้เธออยู่ตลอด เธอยิ้มออกมาทางน้ำตาด้วยความสุข ผู้หญิงคนนี้เธอคงไม่ปล่อยให้หลุดมือไปแน่ อ่านจบ เชฟสาวก็ยิ่งมีกำลังใจในการคิดค้นทำเมนูสุดท้ายอย่างตั้งอกตั้งใจ เมื่อทุกอย่างพร้อมและลงตัว รินลดาก็โทรนัดให้เจ้านายมาหาเธอที่คอนโดในเย็นวันหนึ่ง เพื่อชิมเมนูจานสุดท้าย เมนูนี้เป็นเมนูที่สาม เธอตั้งชื่อมันว่า เมนูเพียงเรา เธอใส่ความรัก ความรู้สึกที่มีต่อประธานสาวลงไปจนหมดหัวใจ และมีส่วนผสมที่มีความหมาย สื่อถึงพวกเธอทั้งสองคน ที่ได้รู้จักกัน ใช้เวลาด้วยกัน และมีความสุขร่วมกัน ส่วนผสมที่เธอใช้คือ หนึ่ง เลมอน คนอิตาลีเชื่อว่า เลมอนเป็นสัญลักษณ์ของความรักนิรันดร์ ความบริสุทธิ์ และมิตรภาพ มันเป็นจุดเริ่มต้นที่สดใหม่ เป็นส่วนประกอบสำคัญทั้งหมดของความรักที่แท้จริง สอง ทับทิม เป็นผลไม้สวยงาม มีรสหวาน หรือเปรี้ยวอมหวาน และมีกลิ่นหอม สวยงามอย่างประณีต เป็นสัญลักษณ์ของการแต่งงาน และชีวิตในเทพนิยายกรีก ในวัฒนธรรมอื่น ถือได้ว่าเป็นตัวแทนของการอยู่ร่วมกัน เช่นเดียวกับที่เมล็ดติดกันอย่างแน่นหนา แสดงถึงความอบอุ่น สาม น้ำผึ้ง เป็นที่รู้จักกันมาแต่โบราณ ว่ามีรสหวานเป็นยา และมีจุดประสงค์เพื่อความรัก น้ำผึ้งมีต้นกำเนิดมาจากวัฒนธรรมกรีก อิตาลี และนอร์ดิก น้ำผึ้งมีความเกี่ยวข้องกับความรักในหลายๆด้าน แม้กระทั่งกลายเป็นชื่อเล่นที่คนนิยมเรียกคนรักว่า ที่รัก เธอทำเมนูเพียงเรา โดยใช้ไก่มาอบกับน้ำผึ้งทับทิม มันเป็นส่วนผสมที่เรียบง่าย สดใหม่ เหมือนกับความสัมพันธ์ของพวกเธอ ที่เริ่มต้นมาจากมิตรภาพที่สดใหม่ มีความเป็นธรรมชาติ ไม่เสแสร้ง มีแต่ความปรารถนาดี และความจริงใจให้กัน มันเลยกลายมาเป็นความรักที่หวานชื่น เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่อบอุ่นและอ่อนโยน เป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อสุขภาพ ต่อความรู้สึกและจิตวิญญาณ วีรินนั่งมองเมนูตรงหน้าด้วยความสุข ไก่อบน้ำผึ้งทับทิม มีสีน้ำตาลทองนุ่มชุ่มฉ่ำ ทาร์ตเนื้อเนียนหวานเล็กน้อยของซอสทับทิมผสมน้ำผึ้ง โรยหน้าด้วยผักชีฝรั่งสมุนไพร ประดับด้วยเมล็ดทับทิมสีสวย และเลมอน หัวใจของเธอเต็มตื้น ท่วมท้น ล้นหลามไปหมด ความหมายของวัตถุดิบที่เชฟสาวอธิบายให้ฟังแต่ละอย่าง ช่างไพเราะ ฟังและมีความสุข ลึกซึ้งเหลือเกิน เธอหยิบมีดและส้อมมาหั่นเนื้อไก่อย่างช้าๆ อย่างละเมียดละไม และลงมือชิมอย่างอดใจไม่ไหว รสสัมผัสของเนื้อไก่นุ่มฉ่ำ กลิ่นหอมของสมุนไพรและเลมอน รสหวานของซอส ตัดด้วยรสชาติเปรี้ยวของเลมอน เมื่อบวกกันแล้ว กลายมาเป็น รสชาติกลมกล่อม อร่อยลิ้น บอสสาวถึงกับหลับตาดื่มด่ำกับเมนูตรงหน้าอย่างมีความสุข เธอลืมตามองคนตรงหน้า และดึงมือของเชฟสาวให้มานั่งข้างๆ ก่อนจะป้อนอาหารให้อีกฝ่ายได้ทานเช่นกัน มันเป็นเมนูเพียงเรา ซึ่งหมายถึงคนสองคน คือคุณกับฉัน เพราะฉะนั้น ฉันจะทานคนเดียวได้ไงคะ ต้องมีคุณอยู่ร่วมด้วยสิ ถึงจะเป็นเพียงเรา This is for us, just us, no one else, just you and me ที่รัก พูดจบก็ก้มลงไปจุ๊บที่ริมฝีปากแมวน้อยของเธอเบาๆ โดยที่อีกฝ่ายยังเคี้ยวอาหารอยู่ แต่ก็อดยิ้มออกมาไม่ได้ เมื่อถูกอีกฝ่ายจุ๊บเอาดื้อๆแบบนั้น ก่อนที่เชฟสาวจะนึกขึ้นมาได้ว่า เธอทำเครื่องดื่มพิเศษให้คนรักอีกอย่างหนึ่งด้วย รินลดาลุกขึ้นเดินหายเข้าไปในห้องครัว เพื่อไปหยิบเหยือกน้ำใส ที่ตอนนี้ถูกเติมเต็มไปด้วยสีสวยสดของส่วนผสมบางอย่าง เธอวางเหยือกน้ำลงตรงหน้าเจ้านายสาว ที่อีกคนยังคงสนุกกับการทานอาหารตรงหน้าอย่างเอร็ดอร่อย น้ำเลมอนทับทิมเพื่อสุขภาพค่ะ นี่เป็นหนึ่งในสูตรใหม่ที่ฉันคิดค้นขึ้นมา เพื่อให้เราเพลิดเพลินในช่วงฤดูร้อนโดยเฉพาะ มันมีส่วนผสมเหมือนกับเมนูที่คุณกำลังทานอยู่ด้วยนะคะ ฉันทำเลมอนทับทิมโฮมเมดกับน้ำผึ้ง ทุกอย่างมาจากธรรมชาติทั้งหมด คุณลองชิมสิคะ เชฟสาวส่งเหยือกเครื่องดื่มขนาดย่อม ส่งให้คนรักได้ลองชิม รสชาติหอมหวานสดชื่นเอามากๆ เมนูสุดท้ายนี้มันสร้างความประทับใจ และทำให้วีรินถึงกับรักและคลั่งไคล้ในตัวคนตรงหน้าอย่างถอนตัวไม่ขึ้น คุณช่างเป็นคนที่น่ารักที่สุดรู้ตัวไหมคะ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี ความรู้สึกของฉันตอนนี้มันตื้นตันไปหมด พูดไม่ออก อยากจะบอกแค่ว่า ฉันโชคดีที่สุด บอสสาวพูดเสียงสั่นเครือ รินลดาเดินเข้าไปสวมกอดคนพูดจากทางด้านหลัง ฉันเข้าใจค่ะ เรามองสบตากันก็เข้าใจแล้ว ไม่จำเป็นต้องเอ่ยอะไรมาก ความรักของเราคนอื่นอาจจะมองไม่เห็น มีเพียงแค่เราเท่านั้นที่รู้สึกและสัมผัสมันได้ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบช่อโตสีสวยนะคะ และก็ข้อความที่คุณเขียนบอก ฉันชอบมากเลยค่ะ ไม่อยากรู้ว่าคุณแอบหลงเสน่ห์ฉันตั้งแต่แรกเจอ ฉันก็ไม่คาดคิดเหมือนกันค่ะว่าจะมาหลงเสน่ห์แมวน้อยอย่างคุณ ฉันขอคุณอย่างหนึ่งได้ไหมคุณริน คะ คุณจะขออะไรคะ ขอให้คุณเรียกฉันแบบพิเศษนอกเหนือจากคำว่าคุณวีได้ไหมคะ เพราะมันดูธรรมดาเหมือนกับที่คนอื่นเรียกฉันเลย ต่อหน้าคนอื่นคุณก็เรียกฉันว่าคุณวีก็ได้ แต่เวลาเราอยู่ด้วยกัน ฉันอยากให้คุณเรียกแบบพิเศษหน่อย เพื่อความเป็นกันเองระหว่างเรา ได้ไหมคะ เพราะฉันเรียกคุณแบบพิเศษตั้งหลายชื่อ เช่น แมวน้อย หรือว่าที่รัก รินลดาถึงกับยิ้มขำในความเรียกร้องของอีกฝ่าย ก็ได้ค่ะ ฉันจะเรียกคุณว่าไงดีนะ เชฟสาวทำท่านึกเพื่อกวนอีกฝ่าย คนเจ้าเล่ห์หรือนักจอมวางแผน อืม เจ้าเล่ห์นี่แหละ เหมาะสมกับคุณที่สุดละ ไม่เอา นี่มันเป็นเชิงต่อว่า นี่คุณกวนฉันใช่ไหม วีรินไม่พูดเปล่า เธอลุกขึ้นมา คว้าข้อมือของแมวสาว และดึงอีกคนเข้ามาประชิดตัว เธอก้มลงไปใกล้ๆ จนจมูกชิดกัน มองจ้องหน้าอีกฝ่ายอย่างเอาเรื่อง แต่ก็ไม่จริงจังนัก ว่าไงคะ จะยอมเรียกดีๆ หรือว่าจะให้ใช้กำลังกันสักหน่อย สายตาเธอดูกรุ้มกริ่ม เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายยังคงลังเล เธอย่อตัวอุ้มแมวน้อยและเดินเข้าไปในห้องนอนทันที รินลดารู้ตัวว่างานเข้าซะแล้ว เธอรีบบอกไปว่า ยอมแล้วยอมแล้ว ฉันนึกออกแล้วค่ะ ว่าจะเรียกคุณว่าอะไร บอสสาววางแมวน้อยลงบนเตียงอย่างเบามือ ก่อนจะขยับขึ้นไปนั่งทับอีกฝ่ายเอาไว้ ว่าไงคะ ว่ามาค่ะ ว่าคุณจะเรียกฉันว่าอะไร คุณก็ก้มลงมาใกล้ๆหน่อยสิคะ เดี๋ยวฉันจะกระซิบให้ฟัง วีรินก้มลงไปหาตามที่อีกฝ่ายบอก ฉันจะเรียกคุณว่า บีละกันนะคะ ทำไมคุณถึงเรียกฉันด้วยชื่อนี้ล่ะ ก็บีย่อมาจากคำว่า เบบี้ ไงคะ บอสสาวถึงกับหัวเราะชอบใจ กับความหมายที่แมวน้อยของเธอเอ่ยบอก ฉันชอบค่ะ เอาชื่อนี้แหละ และห้ามไปเรียกคนอื่นชื่อนี้เด็ดขาดนะคะ แนะ กลายเป็นคนขี้หึงตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย ไม่เจอกันแค่สองอาทิตย์เองนะ ก็คนมันคิดถึง และก็ยอมรับค่ะว่าหวง คิดถึงอ้อมกอด และการสัมผัสจากคุณด้วย บอสสาวก้มลงไปจุ๊บเบาๆที่แก้มเนียนนุ่มของอีกคน และกระซิบเบาๆที่หูว่า ฉันมีอะไรอยากจะให้คุณดูค่ะ ไปกับฉันนะคะคืนนี้ นี่มันก็ดึกแล้วนะคะ เชฟสาวทำหน้างง มาเถอะค่ะ นะนะ ดึกก็ดึกสิ พรุ่งนี้คุณก็ไม่ได้ทำงานนี่นา บอสสาวเอ่ย ก่อนจะลุกเดินและจูงมือให้อีกคนเดินตามทันที วีริน ขับรถมาตามถนนสายหลักของกรุงเทพในยามค่ำคืน เพื่อที่จะพาคนรักของเธอ ไปดูสิ่งที่เธอได้เตรียมเอาไว้เซอร์ไพรส์อีกฝ่าย โดยไม่บอกอะไรให้ทราบเลย บอสสาวบอกให้แมวน้อยของเธอหลับตาไปตลอดทางที่นั่งรถมาด้วยกัน และใช้ผ้าผืนนุ่มมาปิดตาของคนรักเอาไว้อีกที เพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายได้เห็นว่าสิ่งที่เธอจะพาไปดูนั้น มันคืออะไร รองประธานสาวขับรถเข้ามาจอดยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นสถานที่ที่แวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ และอยู่ในโลเคชั่นที่ดีเอามากๆ แสงไฟรอบนอกส่องแสงสลัวและไม่ค่อยสว่างมากนัก เธอจอดรถและดับเครื่องยนต์ ก่อนที่จะบอกคนข้างๆว่า เรามาถึงกันแล้วนะคะ แต่คุณอย่าเพิ่งเปิดตาเด็ดขาดนะ เธอเปิดประตูรถออกมาก่อน และเดินอ้อมไปเปิดประตูฝั่งคนรัก ก่อนจะค่อยๆพยุงอีกคนให้ออกมาจากรถ โอเคค่ะ คุณรินค่อยๆก้าว และก็เดินตามฉันมาช้าๆนะคะ บอสสาวจูงมืออีกคนให้เดินตามเธอไปเรื่อยๆ ซึ่งเชฟสาวก็ยอมทำตามที่เธอบอกทุกอย่าง เพราะว่าเธอมองไม่เห็น ก็ได้แต่นึกสงสัยว่าบอสสาวพาเธอมาดูอะไร สักพักทั้งคู่ก็มายืนอยู่ตรงหน้าของร้านอาหาร ที่รินลดาเป็นคนสร้างมันขึ้นมาเพื่อคนที่เธอรักโดยเฉพาะ โอเคค่ะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ คุณรออยู่ตรงนี้ก่อนนะ ปิดตาไว้ก่อน อย่าเพิ่งไปไหน อยู่ตรงนี้ก่อนนะ ก่อนที่ตัวเองจะเดินไปเปิดสวิตช์ไฟ เพื่อทำให้สามารถมองเห็นสิ่งที่อยู่ตรงหน้าพวกเธอได้ชัดเจนมากขึ้น แล้วก็หันมาบอกแมวน้อยของเธอว่า คุณริน ตอนนี้คุณเปิดตาได้แล้วค่ะ ส่วนอีกคนก็รีบแกะผ้ามัดตาออก ก่อนจะค่อยๆลืมตามามองภาพตรงหน้าอย่างช้าๆ เชฟสาวถึงกับอ้าปากค้างด้วยความตกตะลึง กับสิ่งที่เห็นอยู่เบื้องหน้าของเธอ เธอใช้มือมาปิดปากของตัวเองเอาไว้ด้วยความรู้สึกตื่นเต้น ดีใจ ตื้นตันใจจนบอกไม่ถูก เพราะภาพที่เห็นตรงหน้าเป็นชื่อร้านอาหารที่เขียนเอาไว้ว่า ร้านเพียงเรา Just Us มันเป็นร้านอาหารที่เธอคิดใฝ่ฝันอยากจะมีเป็นของตัวเองในสักวัน แต่คืนนี้ความฝันของเธอได้กลายมาเป็นความจริงขึ้นมาแล้ว เป็นร้านที่น่ารักซึ่งแวดล้อมไปด้วยธรรมชาติ ยิ่งเวลาตอนกลางคืนแบบนี้ ท่ามกลางแสงไฟส่องสว่าง จากโคมไฟที่นุ่มละมุน ทำให้บรรยากาศดูผ่อนคลายและโรแมนติก ดูมีความอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก รินลดา น้ำตาปริ่มขอบตา ก่อนจะหันหน้าไปมองคนรักด้วยความรู้สึกตื้นตันใจ เธอไม่สามารถบรรยายความรู้สึกของตัวเองออกมาเป็นคำพูดได้ นี่คืออะไรคะคุณวี บอสสาวเดินเข้ามาใกล้คนรัก ด้วยใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยรอยยิ้ม ก็ร้านอาหารเพียงเราไงคะ ในเมื่อคุณมีเมนูเพียงเราแล้ว ฉันเลยเนรมิตร้านอาหารเพียงเราขึ้นมา เพื่อให้สอดคล้องกับเมนูของเราไงล่ะ แต่ก็น่าแปลกนะคะ เราไม่เคยคุยกันเรื่องนี้เลย แต่ทว่าชื่อเมนูสุดท้ายที่คุณทำในวันนี้ กลับมาตรงกับชื่อร้านที่ฉันตั้งขึ้นมาซะอย่างนั้น ใจของเราช่างตรงกันจริงๆ ว่าแต่คุณรินชอบไหมคะ นี่คือร้านของเรา บอสสาวเอ่ยยิ้มยิ้ม เชฟสาวเอ่ยตอบทางน้ำตาว่า ฉันชอบมากเลยค่ะ เหมือนฝันเลย นี่คุณออกแบบทุกอย่างเองหมดเลยเหรอคะ ใช่ค่ะ ฉันเอาตัวตนและสิ่งที่เราสองคนชอบเข้ามารวมกัน และให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยดูแลอีกทีหนึ่ง คุณอยากจะเห็นภาพด้านในไหมคะ บอสสาวเอ่ยถาม และหยิบกุญแจส่งให้กับแมวน้อยของเธอ เข้าไปดูด้านในสิคะ รินลดารีบคว้ากุญแจจากมือของอีกฝ่าย ก่อนจะเดินไปเปิดประตูของร้านอาหารทันที มือไม้ของเธอสั่นด้วยความตื่นเต้น เมื่อเข้าไปด้านใน ใบหน้าของเธอก็ยิ้มกว้างออกมา เธอแทบจะหุบยิ้มไม่ได้เลย เพราะข้างในของร้านมันช่างอบอุ่น อบอวลไปด้วยความรู้สึก และบรรยากาศที่เธอชื่นชอบ ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆ นี่มันเป็นความฝันใช่ไหมคะคุณวี ฉันตื่นเต้นไปหมด หญิงสาวเดินไปมองสำรวจรอบๆด้านในทุกซอกทุกมุม ก่อนจะหันมามองหน้าอีกฝ่าย ตอนนี้รินลดา น้ำตารินไหลอาบสองแก้มด้วยความสุข เธอเดินเข้าไปกอดกระชับเจ้านายสาวแน่น ด้วยความรักและความรู้สึกที่ตื้นตันจนบอกไม่ถูก ขอบคุณนะคะคุณวี ขอบคุณมากจริงๆ ฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงดี คุณเป็นคนที่ทำให้ฉันมีความสุขมากที่สุด ฉันไม่ขอเรียกร้องอะไรจากคนอีกแล้วค่ะ ขอแค่ตอนนี้และหลังจากนี้ไป ขอให้เรารักและอยู่ด้วยกันแบบนี้ตลอดไปอย่างมีความสุขนะคะ และฉันก็สัญญาว่าจะรักและดูแลคุณอย่างดีที่สุดแบบนี้ตลอดไปเช่นกันค่ะ บอสสาวก็โอบกอดกระชับคนรักของเธอแน่นเช่นกัน เพราะความรักที่เธอทั้งสองมอบให้กันนั้น มันเต็มไปด้วยความเรียบง่าย สุขภาพดี และเป็นธรรมชาติจริงๆ
Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do.